จากสถานการณ์ยางพาราตกต่ำ ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ในอำเภอสะเดา ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา บนเนื้อที่มากกว่า 400,000 ไร่ สำนักงานเกษตรอำเภอสะเดา จึงร่วมกับหน่วยงานทางภาครัฐ ภาคเอกชน จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field day ประจำปีพุทธศักราช 2565 ขึ้น ในวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2565 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หมู่ที่ 6 ตำบลท่าโพ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร เน้นการลดต้นทุนการผลิต เพื่อเสริมรายได้ลดรายจ่าย และการประกอบอาชีพเสริมในสวนยางพารา โดยมีนายหวน ทนงาน เกษตรจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีเปิด การจัดงานครั้งนี้ได้แบ่งออกเป็นสถานีเรียนรู้ ประกอบด้วย 8 สถานีดังนี้
สถานีเรียนรู้ที่ 1 การผสมปุ๋ยหมักใช้เอง เพื่อลดต้นทุนการผลิตในสวนยาง โดยเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินจังหวัดสงขลา สถานีเรียนรู้ที่ 2 พืชร่วมยาง โดยเกษตรกรต้นแบบเครือข่าย สปก. สถานีเรียนรู้ที่ 3 การเจาะยางพารา โดยให้แก๊สเอทิลีน โดยเจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทยสาขาสะเดา สถานีเรียนรู้ที่ 4 การเลี้ยงผึ้ง การเลี้ยงชันโรงและการแปรรูป โดยสมาชิกแปลงใหญ่ผึ้งโพรง อำเภอสะเดา สถานีเรียนรู้ที่ 5 การลดต้นทุนการผลิตอาหารสัตว์น้ำ โดยเจ้าหน้าที่ประมงอำเภอสะเดา สถานีเรียนรู้ที่ 6 โรคสัตว์และการป้องกันรักษา โดยปศุสัตว์อำเภอสะเดา สถานีเรียนรู้ที่ 7 การใช้น้ำอย่างมีคุณค่า โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา สถานีเรียนรู้ที่ 8 การวิเคราะห์ดิน โดยศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลเขามีเกียรติ กิจกรรมรอง มีการให้บริการด้านการเกษตรของสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสงขลา และศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสงขลา กิจกรรมรอง มีการจำหน่ายสินค้าของวิสาหกิจชุมชน และหน่วยงานของภาคเอกชน
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ได้มา เรื่อง Field day เพื่อเปิดฤดูกาลใหม่นะครับ ก็ ในส่วนตัวนะครับ ในส่วนตัว หลายอย่างที่เราไม่รู้นะครับ ที่เราไม่เข้าใจ แต่มาวันนี้กิจกรรมวันนี้ ทำให้สิ่งที่เราอยากรู้ สิ่งที่เราอยากเห็น สิ่งที่ได้ดำเนินการนะครับ มีกิจกรรมเชิงปฏิบัติการนะครับ ได้กระทำในสิ่งที่ เจ้าหน้าที่นะครับ ได้ดำเนินการโดยการมีจัด ให้มีแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มนะครับ แต่ละฐานได้มีการเรียนรู้ครบ กระบวนการนะครับ องค์ประชุม แล้วก็ได้มาร่วมปฏิบัติการ ในฐานพิเศษ ไม่ว่าเรียนรู้เรื่องบิวเรีย เมตาริเซียมนะครับ เหล่านี้ทำให้เราที่เป็นเกษตรกรนะครับ ที่เป็นเกษตรกรได้มีประสบการณ์ ได้มีความคิดที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัตินะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ เพราะว่า มันเป็น กระบวนการที่ปราศจากสารเคมีนะครับ เป็นเรื่องของกิจกรรมที่ทำให้เราได้เกิดการเรียนรู้ เปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติที่ เรามาคิดว่า โดยธรรมชาติแล้ว สารเคมีน่าจะดี แต่ที่จริงแล้วมันก็ ดีบางส่วนนะครับ แต่ว่าความปลอดภัยแก่ชีวิตของที่เราจะใช้บริโภคในใช้กิจกรรมต่างๆ ซึ่ง มัน ไม่ปลอดภัยมากนักถ้าเราใช้สารเคมี
ประโยชน์ที่คิดว่าเกษตรกรนะครับที่จะได้รับ ในการจัดงานในวันนี้นะครับ ก็คือการไปเรียนรู้ฐานต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละฐานนั้นก็ได้แทรกเอาความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับต่างๆ รวมถึงปัญหาของเกษตรกรนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการ ทำระบบน้ำในสวน การใช้ สารพวกบิวเรีย พวกเมทาไลเซียม ในกลุ่มอารักขาพืชนะครับ มาแก้ปัญหาในเรื่องของการ จำกัดกำจัดแมลงนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นนะครับ ในสภาวะที่ราคายางตกต่ำนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพหลักนะครับ ของชาวสะเดาก็คือเรื่องของน้ำยางนะครับ พอราคายางตกต่ำนะครับ ทาง ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ก็ได้ จัดฐานการปลูกพืชร่วมยางนะครับ อย่างเช่นผักเหลียงผักกูดนะครับ มาให้กับเกษตรกรนะครับ ไปปลูกเพื่อทำเป็นรายได้เสริมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ในเรื่องของ แก้ปัญหาเรื่องของราคายางตกต่ำครับ ในการจัดงานวันนี้นะครับ ทางศูนย์ก็ขอขอบคุณนะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา สำนักงานเกษตรอำเภอสะเดา ซึ่งเป็นแม่งานหลักนะครับ รวมถึงสำนักงาน ปศุสัตว์ การยาง พัฒนาที่ดินสำนักงานประมงนะครับ ที่มาร่วมจัดฐานให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับ ธนาคารธกสสาขาคลองแงะครับ ที่มาให้ช่วยในเรื่องของ ร่มและก็น้ำดื่ม ให้กับเกษตรกรในวันนี้ รวมถึงผู้ประกอบการต่างๆครับที่สนับสนุนในเรื่องของ รางวัลนะครับ เพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรในครั้งนี้ด้วยครับ ขอขอบคุณครับ
ค่ะในการจัดงาน Field day ในวันนี้นะคะ มีการบูรณาการหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกๆ หน่วยงานนะคะ ซึ่งประกอบด้วย สำนักงานเกษตรอำเภอสะเดาสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา ประมงอำเภอปศุสัตว์อำเภอ และมีหน่วยงานกยท ทางด้านธนาคารธกสก็สนับสนุนในเรื่องของเครื่องดื่ม แล้วก็มีภาครัฐ ภาคเอกชนนะคะมาร่วมงาน ในส่วนของภาคเอกชนก็สนับสนุน ของรางวัลให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ซึ่งในการจัดงานในวันนี้นะคะทำให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีขอบคุณค่ะ